รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คนอวดผีคืนนี้พบกับความทุกข์จากการมองเห็นผีของบุ๋มปนัดดา
ทรมานขนาดนี้ ร้องไห้เยอะมาก ไม่รู้จะช่วยยังไงได้เลย
มันเหนื่อยมากมันมีบางคนมีความเศร้าบางคนแค้น
ครับ
บางคนออกแนวแค้นบางคนมันหลายอารมณ์คือมันมีอารมณ์และความรู้สึกมันใส่เข้ามาในตัวเราด้วยไง
ครับ
อยู่กับมันยังไงอะ แล้วผมยังอยากทำมาหากินของผมอยู่นะ
คือกล้าพูดไว้ตรงนี้เลยนะ อันนี้น่ากลัวนิดหนึ่งนะครับพี่บุ๋มจะอยู่ในวงการบันเทิงไม่ได้อีกเลย
ทำไม
และจะอยู่แบบชีวิตแบบมนุษย์ปกติไม่ได้อีกเลย
เพราะว่า
และจะเป็นคนปกติไม่ได้อีกเลย
ล่าท้าผีกันต่อที่วัดร้างประจวบคีรีขันธ์กับตลกชื่อดังคุณแอนนา
ถ้าผีมีจริง
ถ้าผีมีจริง
ขอให้เปิดมาแล้วเจอ
เขาเล่นหรือเปล่า เฮ้ยอะไร
อะไรเอมี่
เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
ออกออกต้องไม้ใช่ไหม
อะไร
ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เขาเผาศพจริงนะครับ ผมไม่รู้ว่ากี่ร้อยศพแล้วนะครับ
เฮ้ย สรุปเราต้องเข้าใช่ไหม
ใช่ครับเข้าไปฮะภารกิจสุดท้ายแล้วครับ
หญิงยังเข้าไล่ แล้วเราก็ยังหนุ่มยังแน่งหนุ่มทั้งแท่ง
ขนหัวลุกกับสัมผัสพิเศษของสามสาววงบลูเบอร์รี่ที่เห็นผีคาตา
ไส้เขาทะลักออกมาเขาโดนคว้านท้อง แล้วศพของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยโดนมัดเอาโดนเชือกสีแดงมัดที่คอแล้วก็ลากไปตามถนน
ช่วงคลิป Battle
แล้วก็มาถึงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงคลิป Battle นะครับสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ฮอตฮิตมากๆนะฮะแล้วก็หลายคนให้การติดตามนะฮะวันนี้ผมบอกเลยว่าของผมนี่เป็นคลิปที่ต้องชมห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
แต่ว่าวันนี้นะครับคลิปของหนูนะครับผมต้องสั่นสะเทือนมากกว่าแผ่นดินไหว แปดจุดห้า ริกเตอร์ เนี่ยสรรหาคำมาพูด
ผมไม่รู้อ่ะของผมน่ากลัววันเนี้ย
อ่า
ผมขอเปิดสุดท้ายเลยเอาเลยไหม
ไม่มีปัญหาฮะ
เอาเลยไหมเปิดเลยไหม
ผมจั่วก่อนเลยนะ
มาเลย
งั้นผมเรียกคลิปนี้ว่าคลิปจิตสุดท้ายนะครับเป็นคลิปที่ได้มาจากผู้ชมทางบ้านก็คือคุณสุรศักดิ์ชื่นชมจากจังหวัดสงขลานะฮะบันทึกภาพนี้ไว้ได้นะฮะใครที่ไปดูการกู้รถกระบะคันหนึ่งนะฮะที่ประสบอุบัติเหตุสภาพรถนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะยับเยินเลยนะฮะแล้วก็มีคนเสียชีวิตด้วยชาวบ้านช่วยกันกู้รถทีแรกเนี่ยไม่ขึ้นนะฮะจนต้องมีการจุดธูปจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางปรากฏว่าเอารถขึ้นมาได้
มาเลย อืม
แต่ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวคอยดูฮะมันมีการบันทึกภาพนี้ไว้ได้ไม่น่าเชื่อว่ามีพลังงานบางอย่างเนี่ยติดมาในคลิปนี้ด้วย
อ่ามาเปิดเลยนะ
เชิญฮะ
คลิปนี้ส่งมาจากคุณผู้ชมทางบ้าน ซึ่งได้บันทึกภาพอุบัติเหตุรถตกข้างทางและมีคนเสียชีวิต
ภาพไว้
ขณะที่ชาวบ้านกำลังร่วมมือกันดึงรถขึ้นมา
ซ้ายมือที่วงกลมไว้
กลับพบว่า
ลักษณะเหมือนคน
มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถนำรถขึ้นฝั่งได้
อยู่ตรงหลังรถกระบะ แต่นี่เป็นรถที่ประสบอุบัติเหตุแล้วนะฮะ
จนในที่สุดชาวบ้านต้องทำพิธี
ไม่มีทางที่มีคนอยู่แน่ๆเพราะว่าถ้ามีใครอยู่เนี่ยเขาต้องไล่ลงมาถูกป่ะ
เพื่อขอให้นำรถขึ้นมาได้สำเร็จ
ไหนอะ
เมื่อกี้นี่ไงฮะ
เสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวนะ
นี่ไงเมื่อกี้ไง เดี๋ยวดูฮะ พอกู้ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย
โอ้โหลากลากโอ้โหคลิปมันสดมากเลยนะมันจริงมากเลยนะ
สดมานี่ภาพจริงมากฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงครับแล้วดูฮะสิ่งที่เห็นเมื่อกี้นี้พอมาดูตรงนี้ เห็นไหมว่าไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีใครเลย เออ
โอ้ยนี่ดูฮะ
ดูอีกทีฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีบุคคลปริศนานั่งอยู่ท้ายรถในขณะที่ชาวบ้านกำลังกู้รถกันอยู่
อ่าเห็นไหม ลักษณะเหมือนหัวคน นั่งอยู่ตรงถูกต้อง
และหลังจากที่ชาวบ้านได้ทำพิธีขอขมาและนำรถขึ้นมาได้แล้ว
มีผมมีลักษณะเป็นโค้ง
บุคคลที่อยู่ท้ายรถนั้นก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับหรือนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถดึงรถขึ้นฝั่งได้
ผู้หญิง แล้วมาดูตรงศพคนตาย กู้ขึ้นมาได้ ผมผมบอกว่ามันเป็นเรื่องของของจริง
อืมอืมอืม
เรียวจริงๆเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
อืม
ถ่ายได้โดยที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจฮะซึ่งถ้า
อืม
เหมือนกันเหมือนกันอ่ะ
คนเราไม่ ไม่เข้าข้างกันหรือว่าไม่หัวกันนะฮะผมมองว่าคลิปนี้นะจากคุณสุรศักดิ์ชื่นชมนะ
อ่ะคุณให้คุณให้เท่าไหร่
ผมให้แบบว่ามาตรฐานเลยนะจากธรรมะที่ส่งมานะเอาไปแปดจากสิบ
เออ
โอ้โห
แปดเลยเหรอ
โอ้โหแปด
แปด
แปดเต็ม
แปด
เลยเหรอ
สิบแปดเต็มสิบฮะ
เต็มสิบ
การตัดสินคะแนนของพี่ป๋องยังไม่เป็นที่ยอมรับของคุณตั๊กและคุณกิตอยู่ดีครับ ต่อให้ทั้งสองคนบนอีกกี่ครั้ง ก็ทำอะไรพี่ป๋องไม่ได้ครับ
คลิปของหนูนะครับมีชื่อว่าโรงงานมรณะครับผม มีวัยรุ่นญี่ปุ่นอยู่กลุ่มหนึ่งครับไปล่าท้าผีที่โรงงานเสื้อผ้าล้างแห่งหนึ่ง โรงงานนี้นะครับถูกไฟไหม้พนักงานนะครับทั้งหมดสองล้านคนเสียชีวิตที่โรงงานแห่งนี้ครับ
เฮ้ยตายหมดเลยเหรอ
สองล้านคนตายหมดตายหมู่
ทั้งโรงงาน
อือหือ
โรงงานนี้ตายหมดเลย เฮี้ยนมากคือเฮี้ยนจัดมากเลย ทุกคนเนี่ยล่ำลือกัน ตกดึกๆเนี่ย
ครับ
หุ่นหุ่นเสื้อผ้าเนี่ย
เออ
มักออกมาเดินเพ่นพ่าน ออกมาเดินอย่างนี้
อืม
วัยรุ่นสองคนไม่เชื่อไง
ครับ
เลยไปล่าท้าผี มันอาจจะดูตลกโปกฮา แต่ว่าของจริงเนี่ยมันไม่ฮา
เหรอ
มันจะฮากันไม่ออก
จริงป่ะเหรอ
จริงครับวัยรุ่นสองคนนี้เขาก็เลยไปล่าท้าผีที่โรงงานเสื้อผ้าร้างแห่งนี้ครับ
อืม
เหรอ
ไปดูครับว่าโรงงานแห่งนี้เฮี้ยนจริงหรือเปล่า
เอามาไปดูนะ
เชิญสัมผัสความ
คลิปนี้ได้มาจากวัยรุ่นญี่ปุ่นที่ไปล่าท้าผีที่โรงงานร้างเรามาดูกันครับว่าคำร่ำลือที่คนกล่าวขานกันว่าวันดีคืนดีตุ๊กตาหุ่นเหล่านี้จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งนั้นจะเป็นจริงหรือไม่
หัวหุ่นนะฮะ
หลายหัวด้วยนะ
ดูดีๆนะครับ
เออเออ
หุ่นวางอยู่
อืมอืม
หุ่นวางอยู่
อืม
ดู
เฮ้ย
ดูดีๆครับ
อืม ไปแล้วกล้อง
เฮ้ยอะไรอะ
เอออะไรอะ อะไรอะ
อะไรอะเฮ้ย
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งประหลาดปรากฏอยู่ท่ามกลางหุ่นซึ่งมีลักษณะเหมือนผู้ชายหันหน้ามาทางกล้อง
วิญญาณไง ได้ความตื่นเต้น
หรือนี่อาจเป็นดวงวิญญาณของคนงานที่ถูกไฟไหม้ในโรงงานนี้ก็เป็นได้ครับ
โอเค
โอ
โอ้ย เฮ้ยนี่ไง
้ย
เป็นครั้งแรกที่พี่ป๋องตบมือให้กับคุณตักขนาดคุณกฤษยังอึ้งไปเลยครับวันนี้คุณตักเตรียมตัวมาดีจริงๆครับอยู่ที่พี่ป๋องแล้วว่าจะตัดสินคะแนนอย่างยุติธรรมหรือไม่
อันนี้ยอมรับเลยว่าวันนี้ตั๊กดีกว่าพี่ฮะ
ครับ
เอาไปเก้าคะแนนจากสิบครับ
เออ โอ้ยเออ
ไปไงไปไงน้อง
เออยุติธรรมนะยุติธรรมนะ
อ๋อยุติธรรมนะยุติธรรมนะ
ยุติธรรมนะ
จุบนิดหนึ่งจุบนิดหนึ่ง
ยุติธรรมนะยุติธรรมนะ
หน้าผากพี่นี่สากมากเลยนะ
ยุติธรรมนะโอเคนะ
โอเค
เก้าจาก
คะแนน
โอเค
สิบนะเฮ้ยใจเย็นดิพี่ป๋องผมอาจจะสิบก็ได้
ครับ ก็ไม่แน่
สิบเต็มไงเออ
ไม่อยากให้เปิดต่อเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะเอาดอกกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้า ของดีๆมันอยู่ที่นี่
รอดูฮะอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะฮะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะฮะ
ตื่นเต้น
อืม
ขอเล่าคลิปผมนิดหนึ่งครับ
เชิญฮะ
มีเส้นทางอยู่เส้นทางหนึ่งเนี่ยนะฮะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในบ่อยครั้ง
อืม
นะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นเส้นทางในก่อนที่จะเข้าอุโมงค์ แล้วก็มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเขาขับรถเนี่ยผ่านเส้นทางนั้น
อืม
แล้วก็ด้านข้างๆเนี่ยก็จะมีคนเนี่ยเดินไปเดินมาได้
อืม
นะครับปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งที่เขาเห็นเนี่ยนะฮะแล้วมันจริงมากๆเลยเห็นมันอย่างนี้เลยนะ
อืม
เดินอยู่ข้างๆขณะที่รถเนี่ยขับผ่าน
อืม
ลักษณะและสภาพคนเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมตั้งใจดูนะครับ
คลิปนี้ได้มาจากชายคนหนึ่งซึ่งได้บันทึกภาพไว้ในขณะที่เดินทางกลับบ้านและหลังจากที่เขาได้มาเปิดคลิปนี้ดูอีกครั้งก็ทำให้ชายคนนี้ไม่กล้าเดินทางผ่านเส้นทางนี้อีกเลย
ดูดีนะครับเดี๋ยวดูนะครับดูนะฮะขับแล้วครับ ขับไปเริ่มเห็นคนครับเห็นคนครับ คนครับดูครับ
คุณผู้ชมลองสังเกตทางซ้ายมือให้ดีนะครับ
ใช่ครับ นี่นะฮะเดี๋ยวดูอีกชัดๆนะฮะเป็นคนเดินอยู่เลยนะฮะ
อ่า
ก่อนที่จะเข้าอุโมงค์ครับ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างถนนจะเป็นเงาดำของคนที่กำลังเดินอยู่แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นคือเงานี้ไม่มีหัวอยู่เลย
เป็นไง เป็นไง
ไม่ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่
เป็นไง เออ
ไม่รู้สึกตื่นเต้นกับคลิปนี้
เห็นป่ะไม่ก็ไอ้แปลกของคุณแด่มาอย่างนี้มันก็ตื่นเต้นดิของผมนี่มันเรียวคลิปมันผีจริงอ่ะ
อืม ผมรู้เลยว่าอันนี้เกิด
ผีหัวขาดอ่ะ
เกิดขึ้นจากการเซตขึ้นมาทำขึ้นมาเพื่อเอาไว้หลอกเด็กคนที่ไม่ยอมนอน
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อืม
พี่บอง
ผมใช้ว่าโจงครึ่มชัดเจนเกินไป
ไม่ใช่ มาถ่ายเขาถ่ายอยู่แล้วเห็นหลอกเด็กอะไรอ่ะ
ไม่มีทางไม่ใช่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 
เออนี่อะไรนะ
เอ่ออันนี้เก้า
เก้า
เนี่ย
แปด
ประสบการณ์ยี่สิบปีของคุณให้คะแนนสิฮะ
ผมบอกเลยนะว่าอันนี้เซตขึ้นมาทำขึ้นมาแน่ๆเลยนะ
ได้คะแนน
เอาแบบว่าไม่เกรงใจว่าพี่น้องกันนะ
เออ
เอาไปสี่คะแนนจากสิบ
วันนี้นะครับ
นี่อะไร
เราจะไม่มีการโหวตกันนะ
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะหนูได้เก้าคะแนนแล้วไง
อ๋อจบแล้ว
เอาจบแล้วไงที่หนึ่งไง
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องโหวตแล้ว
พี่ข้องใจอ่ะทำไมพี่สี่แล้วนี่แปดอ่ะ
ของเขาดีกว่าเพราะเป็นงานคนไทย
คลิปคลิปรถสองแถวคุณ
อ่า
ใช่ไง
โอ้โห
แปดคลิปรถสองแถว
เออ
ดูถูกคลิปรถสองแถวเรา
เนี่ยดูอ่ะคุณคุณคุณสุรศักดิ์ฮะ
ใช่ฮะ
คุณพี่กิตดูถูกเลยฮะ
ใช่
เนี่ยไปดูถูกคลิปคนสัมภาษณ์
คลิปของคุณดีจริงๆแต่ว่าคลิปของหนูดีกว่าครับผม
อ่านี่เรายอมรับยอมรับ
เออ อ่า
อ้าว
ใช่นะ
คุณสุรศักดิ์ชื่นชมนะฮะจากจังหวัดสงขลานะฮะก็รับของรางวัลมูลค่า
ไม่ยุติธรรม ครับ
ห้าพัน บาทนะครับจากรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i นะครับและถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะสามารถถ่ายคลิปได้ตัวเองนะฮะก็ส่งมากันแล้วกันที่ ghost tv at workpoint dot co dot th ครับ
ครับเอาละฮะเดี๋ยวเราติดตามช่วงต่อไปของรายการได้เลยครับไปชมครับ